เมื่อวานนี้ที่คุยกันไว้นะครับ เรื่อง ถมที่นะ ก็สรุปว่า พอดีผู้รับเหมาสองเจ้ามาชนกัน ผมก็เลยให้เจ้าหนึ่งเนี่ยเขามีเศษปูนเศษหินอยู่ ก็เดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยเอาเศษหินเศษปูนเนี่ย ไปถมบ่อก่อนนะครับ ก็เพื่อที่ดินจะได้ไม่ทรุดมากอีกอย่างหนึ่ง เขาคิดคันละ500 บาท ผมไม่รู้หรอกว่าถูกว่าแพง แต่ทำไม่ได้ก็คือไม่แพงหรอกนะฮะ นี่ตอนนี้รถ6 ล้อเริ่มมาแล้ว เขาบอกว่า ได้อยู่ประมาณ50 เที่ยว ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะ มีของจริงกี่เที่ยวอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยจะให้ถมไปที่บ่อให้หมดก่อน แล้วเหลือจากนั้นเนี่ยก็ เอารถเกรดหน้าดินเนี่ยเกรดเศษปูนเนี่ยลงบ่อไปเลย แล้วก็ถมดินหน้า แล้วก็เอาดินเนี่ยถมอีกทีหนึ่งฮะแล้วค่อยปรับที่ปรับทาง นะครับ ไปดูกัน รถ6 ล้อมาแล้ว นี่เดินมาจากบ้านเลย นี่เขามีรถไถมาให้ด้วยแฮะเฮ้ย ไอ้ยะ แล้วเขาคิดค่า รถไถเราว่าเปล่าวะ ไม่รู้เขาจะถมตรงไหนก่อนนะ ไม่รู้ว่าแต่เขาดันแล้วอะ อาจจะดันเพื่อให้หกล้อเข้าไปถมง่ายๆก็ได้นะ ไม่แน่อันนี้ไม่แน่ใจ นี่พี่ช้างมาพอดีเลย เพิ่งมาเมื่อกี้เลย โอ้น่าเชียนแผ่นปูนเยอะเหมือนกันนะนี่
ของผมมันปนอ่ะ
ฮะ
มันไม่ใช่แบบเป็นแผ่น
ไม่เป็นไร ก็คือว่าเดี๋ยวเขาเอารถไถนะครับ เกรดที่ก่อนนะ ให้พอเห็นพื้นที่โดยประมาณคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยที่มันมีพวก ตอไม้ตอหินเนี่ยทั้งหลายเนี่ยพวกเนี้ยจะดันให้เลี่ยมเลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยรถหกล้อเนี่ย เขาก็จะมาดั้มไว้ที่ริมบ่อ นะครับ แล้วก็ให้รถไถเนี่ยดันดินดันหินดันอะไรลงไปข้างล่างนะครับ ก็ ต้องทำงานกันแบบนี้นะ เนี่ยที่ดินตรงนี้มันเป็น ที่เลี้ยงไก่เก่าไงครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีพวก ไอ้เศษหินเศษปูนอะไรพวกเนี้ย มีอยู่เขาก็ต้อง จริงๆเขาต้องดันปูนพวกนี้ลงไปให้เราด้วยนะเดี๋ยว ค่อยทำ นี่นะ6 ล้อก็จะพยายามถอยเข้ามานะครับเพื่อให้อยู่ ใกล้บ่อมากที่สุดนะ จากนั้นก็ดั้มลงไปเลย แล้วเดี๋ยวรถไถเนี่ยก็จะมาไถ ลงบ่อไปอีกทีหนึ่ง แต่กำลังติดอยู่นิดเดียวว่าน้ำในบ่อมันเยอะอยู่อ่ะมันต้องสูบออกกันไหมอ่ะ แต่ตรงนี้ถ้าสูบออกนะมันก็กลับเข้ามาอีกอ่ะเพราะว่า มันซึมมาจากที่ข้างๆอ่ะครับ แล้วเชียนวัดมาให้แล้วครับระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่1 เมตรนะ แล้วก็ จากระดับน้ำเนี่ยขึ้นมาอีกเนี่ยถึงขอบบ่อเนี่ยก็อีก1 เมตร เท่ากับบ่อเนี่ยลึก2 เมตร ใครเก่งคำนวณให้หน่อยสิว่าต้องใช้ดิน หินกี่คิวในการถมให้เต็ม นะคือการลงทุนเนี่ย ถม5 คันได้เท่านั้นน่ะ แล้วหมดเนี่ย จะกี่คัน บอกแล้วปลูกกระบองเพชรต้องใจเย็นๆ อยากได้นู่นอยากได้นี่ครับแต่ว่า เราต้องเอาโครงสร้างให้สำคัญก่อน วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ได้ทั้งหมด 46 เที่ยวนะ ปรากฏว่าบ่อเนี่ยน่าจะลึกประมาณ 3 เมตร เพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้จำปริมาณเยอะกว่าที่คาดไว้นะครับ เดี๋ยวไปดู นี่นะครับ ก็อันนี้เกรดดินลงมานะ พวกปูนลงไปแล้วก็เริ่มไปเนี่ย ที่เห็นเนี่ย คือ 46 เที่ยว ที่เอามาถมเนี่ยเป็นพวกเศษขี้ปูนนะพวกนี้ครับ มันจะถูกกว่า ตรงนี้เขาหาได้คันละ500 บาทนะ ก็ตามนั้นครับ เนี่ย แต่ว่าเรายังเหลือที่อีกบานเลยอะ แค่เชือกนะครับ แค่เชือก ที่แค่เชือกนั่นแหละ เนี่ยคือ 46 เที่ยว หมดไปแล้ว 23,000 ได้เท่านี้ แต่ว่ายังเหลือบ่ออยู่นู่น สุดนู่นเลยนะฮะ จากการคาดการณ์นะ เฉพาะบ่อเนี่ย น่าจะประมาณ 300 เที่ยว ซึ่ง ไอ้ดินขี้ปูนเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้มีบ่อยด้วย ประมาณเดือนหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาไปเอามาจาก โรงงานปูนอะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจนะ คือถ้ามีก็เอาอ่ะ เพื่อที่จะมาถมบ่อ แต่ถ้าไม่อยากรอเนี่ย ก็เป็น ดินธรรมดาเนี่ยก็ได้ แต่อันนั้นจะเป็น คันละ700 บาท นะฮะ ก็ตามนั้นครับ ของไม่ต้องจ่ายก็คือต้องจ่าย อ้าว ก็ ติดตามกันต่อไปครับว่าจะไปจบที่เท่าไหร่ นะ คิดว่าโครงการช่วงแรกเนี่ย คงทำเต็มที่ได้แค่ ถมบ่อให้เต็ม แล้วก็ยกพื้นขึ้นมาสัก50 เซนนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าทำรั้วเลยหรือเปล่านะ แต่ก็ จากนั้นเนี่ยก็รออีกประมาณ2หน้าฝน เพื่อให้ดินมัน คงตัวนะฮะ จากนั้นก็ถมซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าดินมันยุบอยู่แล้วนะ แต่โชคดีด้วยความที่ถ้าเกิดเป็นขี้ปูนแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะแน่นมาก มันจะยุบค่อนข้างน้อยนะ เพราะมันมีเศษหินเศษปูนอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมไม่ได้ซีเรียสว่าตรงนี้จะต้องเป็นดินดี เพราะว่าเรา ไม่ได้ปลูกไม้ใหญ่ตรงนี้นะ แต่ในส่วนที่ตั้งใจจะปลูกไม้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะ ขุดหลุมอีกทีหนึ่งใช้ไมคโครขุดแล้วก็เอา ไม้ใหญ่ไปลงตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะตามแผน นะครับ จบสำหรับ การถมที่วันแรกนะ ก็ได้ฉีกตัวแจก รถ6ล้อไปเรื่อยๆนะ46คัน ก็โอเคอยู่นะ นี่ครับ รถก็มีขนมา5คันนะ ค่อยๆถมไล่ไป นึกว่าวันนี้นึกว่าจะได้เดินไปข้ามไปฝั่งโน้น ยังไม่ได้เดินนะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเที่ยวหน้า โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อน ช่วงนี้คงไม่มีอะไรมากครับ ก็รอดินยุบอย่างเดียว ถมที่ให้เสร็จแล้วรอดินยุบ รอดินให้แน่นอย่างเดียว แล้วก็ทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ ไปก่อน บ๊ายบาย